สวัสดีค่ะ แต้วนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ เป็นคนไข้ของ Doctor T Dental Clinic ค่ะ จริงๆ แต้วก็ดู reference มาหลายทีนะคะ ว่าอยากจะได้ฟันรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ จนมาเจอของคุณหมอแจนนะคะ ก็จะเป็นฟันที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ทำจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าประทับใจมากค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดเลย คือไม่ได้ดูแค่เวลาเราพูดเฉยๆนะคะ แต่ว่ายังดูไปถึงรอยยิ้มของเราว่าเวลาเรายิ้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ก่อนที่จะคิดว่าเราเนี่ยจะต้องจัดฟันหรือว่าเราจะต้องทำวีเนียร์เนี่ยอยากให้มาเจอคุณหมอก่อนนะคะ ก็ถ้าอยากฟันสวยนะคะ ก็อยากให้มาที่ Doctor T นะคะ ฟันสวยครบจบในที่เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดฟันนะคะทำวีเนียร์แต่งเหงือกนะคะ ก็ขอแนะนำมาที่นี่นะคะ ฟันสวยใกล้ฉันค่ะ